เธอทำให้ฉันอารมณ์ดีได้ขึ้นทุกครั้งเลยนะ เธอรู้ไหม เธอเหมือนของขวัญที่ใครสักคนส่งมาให้ฉัน เวลาที่ฉันรู้สึกแย่ เราสองคนเนี่ยน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้เนาะ
เราอาจจะเคยเจอกันมาก่อนแล้วก็ได้ครับ
นี่เธออย่าบอกนะว่าเธอกำลังจะพูดว่า เราสองคนเคยเจอกันเมื่อชาติที่แล้วอะ
มันคงไม่นานขนาดนั้นหรอกครับ แต่มันอาจจะนาน จนคุณเนตรจำไม่ได้แล้ว
พอล นี่เธอเป็นอะไรอะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับ
เธอไม่เป็นอะไรได้ยังไง นี่มือเธอเย็นมากเลยนะ เธอดื่มน้ำก่อนนะ แน่ใจนะว่าไม่ไปหาหมอ
ไปนอนพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปขอยามาให้
ไม่เป็นไรครับ ผมอยากอยู่กับคุณเนตรมากกว่า
ถ้าอย่างนั้น ให้ฉันอยู่กับเธอ จนกว่าเธอจะดีขึ้นแล้วกันนะ
ทำแบบนี้เดี๋ยวมีคนไม่พอใจเอานะครับ
เธอสนใจด้วยเหรอ ว่าใครจะพอใจ หรือไม่พอใจ
คุณคนนี้ ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้
แม่เป็นอะไร
คนอย่างคุณไม่มีวันมาแตะต้องคนที่ผมรักได้อย่างเด็ดขาด
นั่นสิครับ ทำไมจะต้องสนใจด้วยว่าใครจะคิดยังไง
Bugaboo Inter